สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้มีส้มเน่าไม่มีเทา ป๊าดเว้ามาใดจังใด บ่อายปากได้บ่พี่น้องเอ้ย ฟังให้ดีๆเนาะพี่น้อง ใส่ใจกับคำเว้าการกระทำของคนเหล่านี้เด้อพี่น้อง มันบ่ได้เป็นอย่างที่มันเว้ากันจักคำ การกระทำ คำเว้าคำจานี่โอ้ยแสดงออกให้คนไทยเห็นทั่วโลกแล้วแหละ คนที่ฉลาดน้อยน้อยกว่าควายนั่นแหละจังสิเชื่อพวกนี้ นะ วันนี้สดๆร้อนๆเป็นไงคะ มีส้มไม่มีเทา มีส้มไม่มีเทามีแต่ดำปิดปีมีแต่ดำสนิทค่ะ วันนี้แปดคดีสี่บริษัทเจ็ดคน หนึ่งในเจ็ดก็คือ พรรค นะคะเป็น คนของพรรคส้มเน่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การฟอกเงินหรือ ต่างๆอ่ะเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ประกาศชัดเจนแล้วว่า มีหลักฐานชัดเจน ก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อไป เพราะ นักข่าวก็ถามแล้วว่า ไอ้พรรคส้มเน่าอ่ะที่มีคนของพรรคส้มเน่าเนี่ย เป็นไงก็คือถึงเขาบอกอย่างนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกอย่างนี้เนาะ ถึงก็ต้องดำเนินคดี ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายให้หนักแน่นกฎหมายมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์ เอาคนผิดเอาคนไม่ดีออกจาก ข้าราชการให้ได้เพราะมันจะทำให้บ้านเมืองของเรา ไม่ดีในอนาคตข้างหน้าถ้ายังคงมีพวก นะคะคิดล้มล้างการปกครองเซาะกร่อนบ่อนทำลาย นะคะแซะทหารด้อยค่าทหารตัดงบทหารไม่เลือก คือ เอา ตามใจตัวเองว่างั้นเถอะคนอย่างนี้ไม่ควรจะเข้าไปบริหารประเทศ เพราะจะทำให้ประเทศของเราประสบแต่ปัญหา ไม่มีความมั่นคงในประเทศเนี่ย เราต้องเลือกคนที่ดีเพื่อบ้านเมืองของเรา พรรคเล็กพรรคน้อยที่เขามีแนวความคิดชัดเจนคือชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมปกป้องบ้านเมืองหนุนทหาร เพื่อให้ทหารของเราเข้มแข็งปกป้องอธิปไตยปกป้องบ้านเมืองเราให้มั่นคงนั่นนะคะ คนไทยเราก็คงตื่นหมดแล้วเนาะ นะคะใครเป็นใครทุกคนวันนี้รู้แล้ว นะ ไหนจะสปก สี่พันกว่าไร่อะ คดีไปถึงไหนแล้วยังไม่รู้ เนาะก็คอยติดตามกันแล้วกันนะคะ มีส้มมีเทามีดำดำปิดปีอย่าเลือกเข้ามาค่ะหรือแม้แต่แดงเถือกนะไอ้อังเคิลหลานห้าสิบห้าสิบทรัพยากรของธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งให้ เขมรแบ่งให้ต่างชาตินะก็ไม่ควรเอาเข้ามา ไอ้ที่บอกว่าโกงแล้วแบ่งกันนะไม่ควรมีอีกแล้ว ใครที่เห็นไหมคุณหมอวรงค์ก็บอกชัดเจนโทษประหารเลยพวกนี้เอาให้มันแบบไม่กล้าที่จะ เข้ามาโกงกินบ้านเมืองของเราเนาะ สนับสนุนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ